ค่ะต่อไปนะคะเราจะมาเปรียบเทียบเชิงปริมาณ ซึ่งเราจะเปรียบเทียบปริมาณสามสดม ตามโจทย์ที่ให้มาค่ะ โดยเราจะเลือกข้อที่ ยี่สิบหก และข้อที่ ยี่สิบเจ็ด โดยข้อที่ ยี่สิบหก นะคะ เราจะใช้ความสัมพันธ์ตารางวาค่ะ หนึ่งไร่นะคะก็จะเท่ากับ สี่ งาน และ สี่ งานนะคะก็จะเท่ากับ สี่ร้อย ตารางวาค่ะ ดังนั้นข้อที่ ยี่สิบหก นี้ตอบข้อ สี่ คือปริมาณทั้ง สาม สดมมีค่าเท่ากันค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นข้อที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ให้สมการมานะคะ เพื่อให้เราหาค่าของ x y แล้วก็ z นะคะกอไก่นะคะ มาแก้สมการเราก็จะได้ x เท่ากับ แปด ค่ะ ขอไข่นะคะ แก้สมการ y นะคะ ก็จะได้ y เท่ากับ สอง ค่ะ คอควายนะคะ แก้สมการก็จะได้ z นะคะ เท่ากับ สอง ค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าทั้งสามช้อยนี้นะคะกอไก่นะคะ มีค่ามากที่สุด แสดงว่าข้อที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เราตอบข้อที่หนึ่งค่ะ